ครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ตลาดจตุจักร 2 มีนบุรีนะครับ มาเลาะเบิ่งชมบรรยากาศนะครับ นี่ครับ การค้าการขายนะครับต้นหมอกต้นไม้นะครับ เยอะแยะมากมายพี่น้องเสื้อผ้าหน้าแพรนะครับ มีหลายๆอย่างโอ้น้ำส้มควันไฟนะครับ เป็นเสื้อผ้าหน้าแพรนะครับหลวงลายไพ่มากพี่น้องครับ ตลาดจตุจักร 2 มีนบุรีนะครับ อาหารการกินนะครับผลไม้รากไม้ก็มีนะครับเยอะแยะมากมายเลยพี่น้อง นะครับ โอ้ปลาสลงสลิด เต็มเลยพี่น้องเลยนะครับ ตัวทางพีเนี่ยฮะ ปลาสลิดทั้งหมดเลย ตากเต็มเลยมีแต่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆเลย ขายเป็นโลละ100 200นะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างพี่น้องเลยแนวอยู่แนวกินโอ้เยอะแยะมากมาย นี่ครับ ตัวนี้ขายเสื้อผ้าหน้าแพรนะครับ กระติกนงกระติกน้ำนะครับ
จังหวัดนนทบุรีมาเป็นผู้ประกอบพิธีจุดเทียนชัยและสวดมนต์เวลา
เสื้อผ้าก็มี
ร่วมทำบุญ
ผักหญ้าป่าปิ้งโอ้หลายพี่น้องครับ
ตลาดนัดจตุจักร 2 มีนบุรี
จตุจักร 2 มีนบุรี
บอกนะ นั้น น้องบอก
โซทะเพเนี่ยขาย ปลาดุกปิ้งปลาดุกย่าง ปลาตุกตะแห้งนะครับ ดอกมงดอกไม้นะครับทั้งหมด กับบรรยากาศยามเช้านะครับ โอ้ดอกกุหลาบ โอ้ดอกกุหลาบสวยๆงามๆเลย
มีนบุรี
เสื้อผ้านะครับโอ้
ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
มือแรกมือใหม่พี่น้องเลย
ทางคณะกรรมการศาลเจ้า
สวยๆงามๆ
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณบารมีเจ้าพ่อกวนอู
ของ โถต้มนะครับของกินหลายอย่างเลย
เทพเจ้าเกียวตุ่นเหยาเอี้ยเทพเจ้าปึงเถ่ากงมา
โอ้ มากอันนี้
และบารมีเจ้าแม่กวนอิมอำนวยพรให้ท่านมั่งมีสีสุขกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองเจริญด้วยลาภยศ
บรรยากาศนะครับ ยามเช้าคนก็มีเท่าว่าหลายก็ได้พี่น้อง
เงินทองไหลมาเทมาตลอดกาลและกาลเทอญ
อะโวคาโด โอ้ลูกพับ แนวอยู่แนวกินนะครับ พ่อค้าแม่ค้ากำลังเริ่มแล้วมาเปิดร้านพี่น้องเลย โซนนี้จะเป็นโซนท่านกลางนะครับ ผลไม้รากไม้โซนมากนะครับ โซนด้านหน้านะครับ ผลไม้รากไม้ หลายอย่าง โซนนี้เสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าเยอะแยะ มากมายเลยตัวละ100
เอาวางมาวางกับข้าวอ่ะ
เป็ดแม่เหมือนเดิม
ของเล่นของงานเด็กน้อยพี่น้อง
โอ้โหของมาเสริมแล้วใช่ไหม ของมาเติมแล้วใช่ไหม
โซนนี้ขายเสื้อผ้านะครับ ขายของประดับ กระโปรงกระเป๋านะครับท่านพี่ นี่บรรยากาศพี่นะครับ กางเกง ตัวละ60 บาทพี่น้องกางเกงสวยๆงามๆนะครับ เครื่องประดงประดับก็มี นะครับ กางเกง ตัวละ60 บาท เนี่ยบรรยากาศยามเช้านะครับคนก็มีท่านคึกคักพอกระดอนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็กำลังเพิ่งมาเปิดร้าน บางร้านก็ไม่ทันเปิดนะครับร้านสักคิ้ว
นะคะบริเวณด้านหน้าตึกศูนย์ฝึกอบรมวิชาชีพกรุงเทพมหานครมีนบุรีหรือตรงข้ามกับศาลเจ้าพ่อกวนอูตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะสัปดาห์หน้าศุกร์ที่
นี่ครับ โซนนี้จะเป็นขายผสมผสานกันในโดมนะครับ จะมีทั้งสินค้าการเกษตรนะครับ นี่ ค้าการเกษตร
12 เสาร์ที่ 13และวันอาทิตย์ที่
มะพร้าวนะครับ
14 เพื่อเตรียมงานนะคะในวันอาทิตย์ที่ 14 กันยายน
เป็นกล้วยนะครับ
2568 กับทางงานศาลเจ้าพ่อกวนอูนะคะงานไทยทาน
ขาย
ทิ้ง
ส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าหน้าแพรนะครับ
ก็จะมีการ
ทางสินค้าการเกษตรก็มี
เวลา 16:30 น.
นี่ครับ ร้านค้าร้านขายก็กำลังเพิ่งเปิดนะครับ
14 กันยายน 2568 นะคะจะมีทางสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานคร
เสื้อผ้าผ้าห่มนะครับ
ในเรื่องของสถานที่ค่ะหรือสถานที่จอดรถนะคะ รวมถึงการจราจรภายในตลาดนะคะโดยทางฝั่งเจ้าพ่อกวนอูนะคะก็จะมีงานกันตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์สัปดาห์หน้านะคะซึ่งวันอาทิตย์ที่
เสื้อผ้าหน้าแพร
14
นี่ครับเสื้อผ้าหลายพี่น้องครับโซนทางนี้นะครับ นี่จะเป็นโซนด้านหน้านะครับ เสื้อ ถูกๆพี่น้องครับ
ที่กรุงเทพมหานครหรือบริเวณตรงข้ามกับศาลเจ้าพ่อกวนอู
เป็นเสื้อผ้าราคา
ในร้านจตุจักร ค่ะเพื่อเตรียมการ
ไม่แพงนะครับพี่น้องตัวละ 100นะครับก็มี
บริการตั้งแต่วันที่ 26 โดยมีการเปิดตลาดนะคะในวันอาทิตย์ที่
เสื้อผ้าหน้าแพร
14 สิงหาคม 2568 ในช่วงเวลา
เป็นกระโปรงกระเป๋าก็มีนะครับ
16:30 น.ค่ะ
เนี่ยกระเป๋าสวยงาม
ทั้งนี้นะคะทางสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานครตลาดนัดจตุจักร 2 มีนบุรีนะคะก็ต้องขออภัยใน
ก็อยากมืดเนี่ยนะพี่น้องครับ
บริเวณสถานที่นะคะแล้วก็พื้นที่จอดรถในส่วนของการจราจรนะคะก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกในที่นี้นะคะ
โอ้กับเขา ก็มี โจ้เสื้อตัวละ100กางเกงนะครับ นี่เป็นแผงอยู่พี่น้องเลย นี่ครับ ร้านทำลงทำเล็บนะครับ นี่จะเป็นด้านหน้านะครับอันนั้นจะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ด้านหน้าสวนจตุจักร มีนบุรีนะครับจตุจักร 2นะครับ เป็นตลาดนัดนะครับด้านหน้าก็มีตลาดนัดอาหารการกินคือเขานะครับ ขายผลไม้ขายต้นไม้ต้นไม้นะครับ ทางหน้านี่ก็จะมีร้านค้าร้านขายคือเก้าพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ส่วนทางนี้ขายอาหารกับข้าวนะครับด้านหน้า สวน ตลาดจตุจักร 2 มีนบุรีนะครับ นี่ครับก็จะ ประมาณนี้เนาะพี่น้องครับ